สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนนะครับนะที่อยู่ตรงด้านหน้าเพื่อนๆเนี่ย นะครับก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยดูคลิปย้อนหลังผมไปเนี่ยก็ผมเคย ลงคลิปเกี่ยวเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับนะเป็นการทดลองนะก็ล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยครับนะปลูกแล้วก็ตายแล้วก็ปลูกใหม่แล้วก็ตายนะครับ นะต้นที่อยู่บริเวณด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอายุน่าจะประมาณ ปีกว่านะ น่าจะเข้าเกือบ2ปีแล้วปีหนึ่งก็ประมาณ8เดือนประมาณนั้น นะครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้มันมีเคยปลูกมาก่อนหน้านี้แล้วนะมันตายนะแล้วก็มาปลูกใหม่ ก็หาวิธีมาเรื่อยนะครับนะ ก็ดูคำแนะนำของเพื่อนตาม YouTube มานะครับแล้วก็ลองดู นะครับ นะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ปลูกแล้วต้นโตแล้วก็สูงกว่าทุกครั้งที่เคยปลูกมานะทุกครั้งที่เคยปลูกมายังไม่ ถึงเอวนะฮะ นะ ก็จะเริ่มงอแงแล้วนะใบไหม้บ้างใบร่วงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนะไม่แตกยอดนะแต่พอมา เรียนรู้ วิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษานะ ก็ปรากฏว่าก็เริ่มดีขึ้นน่า จะ แนวทางน่าจะเริ่มถูกต้องแล้วนะ คำทางได้ถูกต้องแล้วนะฮะ นะส่วนตรงนี้ก็ เอาลงปลูกได้ประมาณสัก2เดือนมั้ง นะ ก็แต่ก่อนผมซื้อต้นมาต้นละ120 บาทนะครับก็มาลงใส่ถุงดำไว้ นะเลี้ยงมาเรื่อยนะครับ นะ พอต้นที่ปลูกตรงเนี้ยก่อนหน้านี้มันก็มีอยู่แล้วนะฮะ ลำต้นก็เกือบเท่าแขนนะครับนะอยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆก็ พอแทงยอดอ่อนมา อยู่ๆก็เหี่ยวอะไรพวกนี้ ก็เลยเอาต้นที่เราเตรียมไว้เนี่ยสำรองไว้เนี่ยเอามาลงนะ น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนนะตอนนี้ก็แตกยอดไป นะครับ นะเนี่ย ไปดูอีกต้นหนึ่งนะผมปลูกไว้4ต้นนะ เนี่ย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อ๋อตกใจหมด <laughs> แมวไม่รู้แมวใคร มันเดินมาบ่อยจนมันไม่กลัวละ อันนี้ก็ มันมีปัญหานะ ไอเนี่ย ตอนที่ผม ย้ายจากถุงดำมาลงเข่งนะเลี้ยงไว้เนี่ยปรากฏว่า เดิมเนี่ยตรงบริเวณหน้าบ้านผมมันมีต้นมะม่วงอยู่นะ แล้วทีนี้มันจะมีไรแดงจากต้นมะม่วงนะไรแดงก็ ลงมาดูดกินน้ำเลี้ยงเห็นไหมอาการลักษณะแบบนี้คือไรแดงนะครับ เนี่ย ผมก็เอาน้ำฉีดอย่างเดียวนะไม่ได้เอายาฆ่าแมลงฉีดมันนะครับ นะมันก็เลยโทรม นะทีนี้ต้นเนี้ยก็เหมือนเดิมนะก่อนนั้นไม่มีต้นหนึ่งมันตายผมก็เอาต้นนี้มาลง นะครับ นะ คิดว่าตอนนี้แทงยอดแทงอะไรมาแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา นะ อันนี้ต้นหนึ่ง นะ เนี่ย อันนี้เป็นมูซันคิงนะ อันนี้ลงได้ประมาณเดือนกว่าๆนะ เดือนกว่าๆนะลงได้ แค่เดือนกว่าๆนะแทงยอดแตกยอดเลยเขาพร้อมอยู่แล้วรากก็พร้อมอยู่แล้วนะ ตัวเนี้ย นะครับอันนี้มูซันคิง เดี๋ยวฝรั่งถ่ายให้ดูวันหลังนะฝรั่งเนี่ยเพิ่งตัดไปนะ เพิ่งตัดแต่งกิ่งไป นะตัดสั้นเลยนะครับ นะ ปัญหาโดยส่วนใหญ่ที่ผม ได้ข้อสรุปนะ คือถ้าปลูกทุเรียนแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเยอะกับมันนี่ตายนะ โดยเฉพาะ การพ่นปุ๋ยทางใบ นะมือใหม่ผมว่าไม่แนะนำนะ ถ้าใช้ก็อาจจะใช้เป็นพวกชีวภาพอะไรพวกปุ๋ยหรือว่าพวกธาตุอาหารรวมก็ อาจจะให้นานๆครั้งให้อะไรประมาณเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยบางคนก็บอก7วันครั้ง15วันเนี่ย นี่แหละครับเป็นสาเหตุ ที่ เราพ่นไปแล้วมันตายนะถึงแม้จะใช้ปริมาณน้อยกว่าที่เขาระบุ ในฉลากแล้ว <laughs> ใบก็ยังไหม้ นะครับ นะ ก็ลองดูนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าเดิมเนี่ยผมไม่ได้ยกโคกยกอะไรนะตรงโน้นอ่ะผมก็เพิ่งยกโคกขึ้นมาเป็นซาลาเปาใช่ไหมเขาเรียกซาลาเปาหรือเปล่า นะอันนี้ผมเพิ่งทำใหม่ นะ แต่ก่อนเนี่ยก็คือปลูกยกขึ้นมานิดเดียว นะครับนะ แล้วตอนที่มันอาการไม่ดีลองขุดมาดูในรากเน่าหมดนะ ยอดไม่เดินไม่แตกแบบเหมือนแบบเนี้ย นะแต่ถ้าเป็นยกสูงขึ้นมาแบบเนี้ย นะ น้ำเนี่ยลดเถอะ นะ น้ำไม่ขังไม่ชื้นไม่แฉะอะไรพวกนี้ นะครับ นะ ก็ไม่ค่อยมีอาการ พวกใบม่งใบไหม้นะ แตกยอดได้โอเคใช้ได้นะครับ นะ ส่วนต้นนี้ก็กำลังแตกยอดนะ แตกยอด ลำต้นก็ถือว่าใหญ่แล้วต้นเนี้ย นะครับ นะ ก็เรียนรู้ศึกษาไปนะครับนะเผื่อมันได้กินกับเขามั่งนะ เราก็ มือใหม่ นะครับก็ตอนนี้พวกปุ๋ยทางใบเนี่ยผม ไม่ค่อยเน้นนะ อาจจะมีพ่นพวก ธาตุอาหารรวมบ้างนะแต่ก็นานๆครั้ง นะพอแตกปีแบบนี้มาก็พ่นไปครั้งหนึ่ง นู่นแหละอีกทีหนึ่งก็พ่นตอนที่ ใบมันเพสลากนะครับนะ ใบมันเพสลาก นะแต่พ่นก็พ่นบางๆนะครับนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผม เอาทุเรียนบ้านมาปลูก2ต้นนะ ต้นนี้กับโน่นต้นหนึ่ง ก็กะว่าถ้ามันโตกว่านี้ก็จะ เสริมขาให้มันนะ2ขา นะ เนี่ย แทงยอด นะครับ ส่วนปุ๋ยทางดินผมก็ให้ ปัจจุบันก็ 15 5 20 เนาะ ก็เป็นสูตรเดิมที่ใช้มาก่อนหน้านี้แต่ว่า ใช้ก็ประมาณ เดือนกว่าน่าจะเดือนกว่านะใส่ครั้งหนึ่งนะใส่ก็แทงห่างนะ ผมใส่ออกมาห่างเลยเพราะว่า ก่อนหน้านี้ เคยใส่เข้าไปใกล้แล้วใบมันไหม้นะ มืออาจจะหนักหรือเปล่าไม่รู้นะปัจจุบันเนี่ยใส่ออกมากว้างๆนะใส่ออกมารอบนอกเลย นะครับ นะ บางจุดก็ ดินก็เห็นเป็นจับเป็นสีเขียวๆนะ ก็พยายามเบามือนะ ครับแล้วก็ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเพิ่งเสริมดินเข้าไป นะมันยุบลงก็เสริมเข้าไปอันนี้เป็นดินลูกรังนะอันนี้เอามาจากกาฬสินธุ์สมัยตอนกลับบ้านครั้งก่อนใส่กระสอบมา ก็เอามาผสมกับไอตัวสารปรับปรุงดินโดโลไมต์แล้วก็มูลไส้เดือนนะ ใส่โดยรอบมูลไส้เดือนผมก็จะใส่อยู่ประมาณ3 เดือนครั้ง นะครับ เนี่ย ก็หาทางมะพร้าวมาคุมมันเพราะช่วงนี้แดดมันแรงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ ส่วนไอยาเชื้อรานะช่วงนี้มันช่วงฤดูร้อน นะเชื้อราไม่น่ามีนะ แต่ว่าทางดินเนี่ยก็ เดิมดินเดิมมันน่าจะมีพวกไตรโคเดอร์มาอยู่นะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรนะปุ๋ยอินทรีย์ นะอินทรีย์เคมี